สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล 2025-2026 รอบลีกเฟส นัดที่ 1 คืนวันพุธที่ 24 กันยายน 2568 มิดทิลแลนด์ชนะสตวมกราซ2-0 PAOK เสมอกับบัคคาบี้เทลอาวีฟ0-0 มาโมแพ้ลูโดโกเรส 1-2 บราก้าชนะเฟเยนูร์ด 1-0 เรอัลเบติสเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์2-2 ไฟบวกชนะบาเซิล2-1 ดินาโมซาเกร็บชนะเฟเนบาเช่3-1 เซเวนาสเวดาเสมอเซลติก1-1 และนีสแพ้โรม่า1-2 ตารางคะแนนยูโรป้าลีกฤดูกาล 2025-2026 ในนัดที่ 1 ทีมที่สามารถจะเก็บ 3 แต้มได้ตั้งแต่นัดแรกนะคะ ได้แก่ดินาโมซาเกร็บอันดับที่ 1 อันดับ 2 มิดทิลแลนด์ อันดับ 3 ลูโดโกเรส อันดับ 4 โรม่า อันดับ 5 ไฟบวก และอันดับที่ 6 คือบราก้า แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสีย ส่วนทีมซึ่งลงแข่งขันในนัดแรกและเก็บมาได้ 1 แต้มค่ะ ได้แก่ฟอเรส อันดับที่ 7 อันดับ 8 เรอัลเบติส อันดับ 9 เซลติก อันดับ 10 เซเวนาสเวดา อันดับ 11 มัคคาบี้เทลอาวีฟ และอันดับ 12 PAOK ส่วนทีมที่ลงสนามแต่ยังไม่สามารถเก็บแต้มได้นะคะ ได้แก่อันดับที่ 31 บาเซิล อันดับ 32 มาโม อันดับ 33 นีส อันดับ 34 เฟเยนูร์ด อันดับ 35 เฟเนบาเช่ และอันดับที่ 36 คือสตวมกราด สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกฤดูกาล 2025-2026 รอบลีกเฟส นัดที่ 1 ในคืนวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน 2568 คู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา 23:45 นาทีลงสนามพร้อมกัน 2 คู่ค่ะ โกอาเฮดพบกับ FCSB และลิวพบกับบราน ส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา 2 นาฬิกา ได้แก่เฟเรนวารอสพบกับวิกตอเรียเพลเซน เรดบูลซาลซ์บวกพบกับปอร์โต สตุตการ์ดพบกับเซลตาบีโก โอแทร็กพบกับลียง เรนเจอร์พบกับแกง แอสตันวิลล่าพบโบโลญญา และยังบอยส์พบกับพานาติไนกอส ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ